กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของงวดก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะสำหรับสายด่วนนะคะ45เฉพาะกิจนะคะเข้านะคะตัวเด่นเนาะ12หลุดนะคะ63มานะคะ มาตัวเน้นนะคะ93ก็เข้าตัวเน้นนะคะ37หลุดนะคะ95ก็หลุดนะคะเอา90มา37นะคะก็หลุด07ก็หลุดนะคะสรุปแล้วนะคะ เข้า2น้อยนะคะทุกคน ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยนะคะแนวทางตัวเลขน้อยมากนะคะ เด่น3ตัว1 2 3นะคะเน้น2ตัวนะคะเนาะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางตัวเลขไม่เข้าไม่หลุดนะจ๊ะพี่น้อง เพราะตัวเลขน้อยมากนะคะแล้วโอกาสเข้านะคะยากส่วนโอกาสหลุดไม่ต้องพูดถึงนะคะมีเยอะนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นแอดมินให้52 98 93นะคะไม่แน่อาจจะมาอีกรอบนะ93สำหรับเน้นนะคะจะเป็น76นะ76แล้วก็จะเป็น70นะคะไม่แน่อาจจะมาอีกรอบหนึ่งนะวันนี้เนาะ ก็อย่าลืมแปลงร่างนะคะ68 63นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องค่ะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโดยเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมิน เดี๋ยวอย่าลืมแปลงร่างนะพี่น้องอันนี้79นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า